คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน นะ ไม่จำเป็นต้องให้แม่แตงโมเนี่ยเป็นผู้ยื่นคำร้องนะครับเพราะขณะนี้เนี่ย เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุด ที่เนื่องจากมีการ พบพยานหลักฐานใหม่ แล้วก็มีทั้งพยานบุคคลที่ เป็นพยานหลักฐานใหม่จริงๆที่ทั้งพยานบุคคลทั้งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่ในสำนวนคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับในคดีหลักที่มีการฟ้องในข้อหาประมาทนะครับซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่เรามีการพิสูจน์ที่ศาลอาญาแล้วโดยศาลอาญาเนี่ยก็มีคำพิพากษาเนี่ยนะครับถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้นเนี่ยแต่มันก็พิสูจน์ได้อย่างชัดแจ้งแล้วว่า นะการสืบพยานของตำรวจ 21 นายกับของเราเนี่ยที่มีการนำมาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตั้งแต่หมอนะครับนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมาเบิกความ แล้วก็หมอศัลยกรรมทางด้านอุบัติเหตุมาเบิกความ การนำหมอนะครับที่รักษาคนบนเรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมา10 กว่าปีนะครับมาเบิกความ การนำผู้เชี่ยวชาญทางด้าน คนขับเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยที่ขับเรือมา 20 ปีมาเบิกความ แล้วก็การนำ บริษัท GPS ของเรือนะครับลำที่เกิดเหตุมาเบิกความนะครับจนทำให้ศาลนะครับเชื่อว่านะครับน้องแตงโมเนี่ยนะ ไม่ได้ตกท้ายเรือ แล้วก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือบาดแผลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการเก็บวัตถุพยานเส้นผม3เส้น นะครับไม่น่าเชื่อถือ รวมทั้ง การแก้ไข เวลาใน GPS เรื่องภาพถ่ายของกระติก หรือมีการตัดต่อภาพถ่าย อันนี้มันพิสูจน์โดยศาล เรามีทั้งไฟล์คลิปวิดีโอทั้งหมด 12 คลิปที่เรายื่นต่อศาลอาญา เรามีวัตถุพยาน ที่เป็นเอกสารของผล ผ่าพิสูจน์ศพของหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ เกิดจากของมีคม นะครับ ซึ่งใบพัดเรือเนี่ยเป็นลักษณะของกึ่งคม แล้วก็บาดแผลเนี่ยของน้องแตงโมเนี่ยมันไม่ได้ขนานกัน มันเป็นทางขวางคือมันจะต้องมีใบพัด3ใบ แต่บาดแผลข้างขวาด้านในเนี่ยมันเป็นบาดแผลที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามีรอยกรีดทางยาว นะ มันจะไม่ตรงกับใบพัดเรือนะครับเนี่ยทุกอย่างนี่คือพิสูจน์แล้วนะครับ เมื่อไม่มีการตกท้ายเรือ เมื่อไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วมันจะเกิดจากอะไรอ่ะ มันก็ต้องเกิดจากมีผู้กระทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต โดยการทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงแก่ความตายนะครับ ส่วนเรื่องของการอำพรางในการโยนน้ำเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เจือสมกันนะครับว่าเมื่อไม่ได้ตกท้ายเรือ เอาพูดง่ายน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำอ่ะในขณะที่มีคนบอกว่า จับขาแล้วก็ตกกับเรือด้านซ้ายเนี่ยมันก็ไม่จริงแล้ว แล้วก็ไม่ได้โดนพัดเรือแล้ว แล้วบาดแผลเกิดจากของมีคมเนี่ยมันจะเกิดจากอะไร เห็นไหมมันก็พิสูจน์ได้หมดทุกอย่างและที่สำคัญที่สุดในโซนิกเนี่ย ใน GPS เนี่ยก็พบว่ามีเรือสองลำจอดเทียบกัน ซึ่งเป็นไปได้ที่อาจจะพาน้องแตงโมไปอีกลำหนึ่งก็ได้ ถูกไหมครับอันนี้มันเป็นไปได้หมด
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่ที่คุณแซเขาไปกองปราบค่ะก่อนที่ทนายตั้มจะถูกจับค่ะเขาเหมือนมาเปิดเผยว่า ทนายตั้มเหมือนพยายาม โยงความ
ไอ้นั้นนะคือเขาจะพูดยังไงก็ได้เพราะคนคนนี้ไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว นะเพราะว่ามีหมอมาเบิกความแล้ว นะมีหมอมาเบิกความแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าสิ่งที่นายแซนพูดเนี่ยเป็นความเท็จไม่ใช่ความจริง ผมสามารถพิสูจน์ได้ว่านายแซนพูดเป็นเรื่องเท็จไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะก็คือยืนยันว่าทั้งหมด 5-6 คนบนเรือเนี่ยผิดแน่นอน
คือผมไม่ได้ยืนยันขนาดนั้นเพราะผมไม่ใช่ศาลแต่จากการพิสูจน์พยานวัตถุพยานหลักฐานทั้งหมดในศาลอาญามีการสืบพยานทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นพยานหลักฐานใหม่เนี่ยบุคคลทั้งพยานคนใหม่ทั้งวัตถุพยานใหม่หมดเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ย จนกระทั่งศาลเนี่ยเชื่อว่านะน้องแตงโมไม่ได้ตกเรือน้องแตงโมไม่ได้โดนพัดเรือมีการแก้ไขเวลาใน GPS แล้วก็การเก็บวัตถุพยานไม่น่าเชื่อถือเนี่ย พวกเนี้ยรวมทั้งข้อความที่บอกว่า21ตำรวจเนี่ย นะเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือเนี่ย มันเป็นคำพิพากษาที่นะครับพิสูจน์ความจริงมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่อัยการนนทบุรีมีการฟ้อง ในข้อหาเพียงแค่ไม่มีใบขับขี่เรือ นะครับ2คนแล้วก็นายโรเบิร์ตเนี่ยเอาเรือที่หมดอายุแล้วมาใช้เนี่ย นะหรือ ทุกคนไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพทุกคนดื่มเหล้าบนเรือโดยนายปอเป็นผู้จัดหา มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตายของน้องแตงโมเลยถูกไหมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรแตงโมแล้วและกระทั่งอัยการเขียนในคำฟ้องว่า ตกไปในเรือตกเรือแล้วโดนใบพัดเรือ มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าน้องแตงโมตกเรือ แล้วก็โดนใบพัดเรือ มันเป็นแค่เพียงมโนในการเขียนคำฟ้องของอัยการ แล้วเวลาที่ไปสืบผมก็เห็นพยาน179ปากก็มีแต่นักข่าวกู้ภัยกรมเจ้าท่าผมถามว่ากรมเจ้าท่าคุณเอามาทำอะไรก็คุณจะมาเขาแค่ประมาท คือธงที่คุณมีเนี่ยคุณเอาเขาแค่ประมาทคือกรมเจ้าท่าก็มาเบิกความว่าการขับเรือต้องมีใบอนุญาตขับเรือต้องได้รับประกาศนียบัตรนี่คือการเอากรมเจ้าท่ามาเบิกความผมกล้าท้าเลยก็ได้ว่าคนไหนบอกสิว่าบาดแผลแตงโมเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือ นะ
ขอถามเจาะไปที่พยาน8ปากใหม่ค่ะที่จะออกมาเนี่ยค่ะมันเป็นคนกลุ่มไหนหรือว่ายังไงคะ
ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ ทำคดีนี้ นะ
ค่ะ
มาตั้งแต่แรก แล้วก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่อง อย่างเช่นผู้เชี่ยวชาญขับเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเลยว่าขับยังไงเนี่ยถ้าสิ่งที่นายแซนพูดเนี่ยว่าน้องแตงโมตกกับเรือด้านซ้ายเนี่ย ไม่มีทางโดนใบพัดเรือแล้วเพราะเรือพุ่งไปหน้าแล้วก็ GPS เรือเนี่ยมันอยู่ที่ความเร็ว8น็อต ตลอดเลยนะ ตลอดเลยสม่ำเสมอแม้กระทั่งตำรวจ1 ใน 21 คนเนี่ยมาเบิกความต่อศาลเนี่ยเบิกความเลยว่า ไม่เห็นภาพวงจรปิดแม้แต่ภาพเดียวของกล้องเอกชนหรือกล้องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ว่าแตงโมตกท้ายเรือ นี่ขนาดตำรวจมาเบิกความนะยังเบิกความเลยว่าไม่พบภาพแตงโมตกท้ายเรือ ไม่ว่าเวลาไหนเลย เห็นไหม
ค่ะ
แล้วคุณมามโนได้ไงว่าแตงโมตกท้ายเรือเวลา 22:34.10 ที่คุณแถลงข่าวเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 เนี่ยตำรวจ คุณจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยกับทีมงานเนี่ยคุณวสันต์เนี่ยนะหรือทีมงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยคุณเอาหลักฐานตรงไหนมาบอกว่าแตงโมตกเวลา 22:34.10 นะก็ในเมื่อคนของคุณเนี่ยเบิกความต่อศาลจังหวัดไอศาลอาญาเนี่ยว่าไม่พบหลักฐานการตกท้ายเรือของน้องแตงโมแม้แต่ภาพเดียว
คดีนี้จะเร่งพอรื้อมาแล้วจะมีการ
คืออย่างนี้เรามีเวลาเหลือไม่มากเพราะว่าถ้าหากศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีการอ่านคำพิพากษาของนายแซนกับพวกเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์รื้อละเพราะว่าการจะรื้อคดีได้เนี่ยมันจะต้องเป็นจำเลย
ค่ะ
ในการรื้อไม่ใช่โจทก์เป็นคนรื้อนะแต่ณขณะนี้เนี่ยเนื่องจากยังไม่มีคำพิพากษาของศาลจังหวัดนนทบุรีออกมาเนี่ย เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดที่จะขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องเนื่องจากมีพยานหลักฐานใหม่แล้วก็สามารถทำได้ตามกฎหมาย
วันนี้ทุกคนก็ให้ความร่วมมือหมายถึงว่าไม่ได้
ก็คือว่าเท่าที่ผมประสานมาเนี่ยทั้งท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งก็น่ารักเนาะทั้งอัยการจังหวัดนนทบุรีก็น่ารักท่านก็พร้อมที่จะ พิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อยากจะให้ทางน้องแตงโมได้รับความเป็นธรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ท่านอัยการสูงสุดท่านไพรัตน์ ท่านจะมีความเมตตาธรรมกับน้องแตงโมไหมท่านจะดำรงซึ่งความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมไหมถ้าท่านนะครับเป็นข้าราชการน้ำดีนะครับและท่านมุ่งมั่นที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม ผมเชื่อว่ายังทัน แล้วก็การแก้ไขคำฟ้องเนี่ยเป็นอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ย ในเวลา 11 นาฬิกาเนาะ วันนี้เราไปที่อัยการนนท์อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะไปยื่นตอนบ่ายแต่พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นที่กรรมาธิการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรตอน 11 โมงแล้วก็ตอนบ่ายโมงผมจะไปยื่นเรื่องนี้ ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมท่านทวีสอดส่องเนี่ย ช่วย เร่งให้มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะได้ข่าว5-6 คนที่อยู่บนเรือไหมคะตอนนี้ชีวิตเป็นไง
เขาเงียบอ่ะ ผมอยากให้เขาออกมาด้วยมาฟ้องผมด้วยซ้ำไป เพราะผมมั่นใจว่า ถ้าเขาฟ้องเขาก็จะเจอเหมือนกับที่ตำรวจ21นายฟ้อง
ค่ะ
เขาจะไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้เลยว่า สิ่งที่นายแซนพูดเนี่ยคือความจริง ผมกล้าท้าเลยว่าเรามีภาพทั้ง5คนเนี่ยมีบาดแผลเต็มตัว ในวันที่เกิดเหตุ และบาดแผลนั้นเกิดจากอะไร ถูกไหมครับบาดแผลนั้นเกิดจากอะไรคุณช่วยตอบด้วย ทำไม คนอะไรที่อยู่บนเรือ และถึงมีบาดแผล คุณตีกันเหรอ ถึงคุณถึงมีบาดแผล และทำไมคุณเนี่ย ลงจากเรือเนี่ย ทำไมรองเท้าของแต่ละคนก็มีแต่ทราย คุณขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย ตรงท่าเทียบเรือเนี่ย มีกองทรายเหรอมีทรายเหรอ แล้วทำไมเวลาขึ้นเรือมาเนี่ย ทำไมคุณต้องเคาะรองเท้ามีแต่ทราย คุณไปไหน คุณไปไหนกันมา ร้านตานิดเขา มีท่าทรายเหรอไม่ใช่ถูกไหม คือทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันมีวัตถุพยานที่เป็นภาพวิดีโอทั้งหมด13 12 คลิปเนี่ย เรามีหลักฐานว่า เอาละสิ่งที่นายแซนพูดเนี่ยว่าตกท้ายเรือเนี่ยเราก็มีการพิสูจน์ได้ว่า ภาพเรือที่มีคนตกท้ายเรือจากต่างประเทศเนี่ย ก็ไม่โดนใบพัดเรือ แล้วก็มีภาพที่ นักข่าวไปจำลอง ตามที่นายแซนพูดเลย8น็อตเลยความเร็ว8น็อตเลย ก็ไม่โดนใบพัดเรือ แล้วจะตกท้ายเรือยังไง ผมถามหน่อย โอเคเนาะ
โอเคจ้า
แปดพยานแปดปากใหม่ของเราถ้าเทียบความ หนังสือลงรับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ค่ะพยานแปดปาก อันใหม่ของเราที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดถูกต้องไหมคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า คนบนเรือเนี่ย นะครับ คดีนี้ไม่ได้เกิดจากความประมาท
คือมันแตกต่างแล้วก็น่าเชื่อถือมากกว่าพยาน100กว่าปากของสำนวนยังไง
179 ปากของตำรวจเนี่ย
ค่ะ
เป็นกรมเจ้าท่า เป็นนักข่าวซะ เกือบ20 คนมั้ง
อืม
นะ20 คนนะแล้วก็มีทั้ง ไอ้เจ้าของอู่เก็บเรือ ผู้เชี่ยวชาญที่ผมเห็นเนี่ย มีตำรวจเป็นหลัก นะ หมอก็มีอยู่ 2-3 หมอ นะ ซึ่งเขาไม่ได้ไปสืบเรื่องของ การที่พิสูจน์บาดแผลของน้องแตงโมเนี่ย ถูกไหม ผมยังไม่ได้เห็นคำเบิกความของหมอ นิติเวชนะ ที่คดีศาลนนทบุรีแต่ พนักงานสอบสวนในคดีน้องแตงโมเนี่ยมาเบิกความต่อศาลอาญาแล้วก็ได้อ่าน คำให้การของคุณหมอจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่มีการชันสูตรครั้งที่2เนี่ย ก็ปรากฏว่า ยืนยันว่าเกิดจากของมีคม ไม่ได้บอกว่าเกิดจากใบพัดเรือ เนี่ยก็มาเบิกความต่อศาลเหมือนกัน รวมทั้งหมอนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เราก็มีคลิปหลักฐานยืนยันว่ามีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าบาดแผลน้องแตงโมเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ เกิดอะไรก็ไม่รู้แต่เกิดจากของมีคมเหมือนกันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ใบพัดเรือเนี่ยเป็นกึ่งคมนะ ไม่ได้เป็นของมีคมนะต้องเข้าใจก่อน แล้วทีนี้ ไอ้ที่พิสดารที่สุดคืออะไรรู้ไหม การแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ในคลิปวันที่26 เมษายนเนาะ ครั้งแรกแถลงข่าวว่าน้องแตงโมเนี่ยเอาหัวอยู่ท้องเรือเอาขามาค่อมใบพัดเรือ พออีกภาพหนึ่งบอกว่าน้องแตงโมเนี่ยเอาหัวไปอยู่ทาง ท้ายเรือเอาขามาค่อมใบพัดเรือ มันจะค่อมได้ไงในเมื่อใบพัดเรือเนี่ยมันมีตัวป้องกันไม่ให้โดนใบพัดเรือขาไม่โดนใบพัดเรือ มันเป็นการผิดธรรมชาติซึ่งในคำพิพากษาศาลเขียนไว้ชัดเจน ครับดังนั้นเนี่ยพยาน8 ปากของเราเนี่ยที่เราจะยื่นในวันนี้ที่เรายื่นแล้วเนี่ย ทุกคนพร้อมเป็นพยานใหม่ พร้อมที่จะขึ้นศาลพิสูจน์ว่าแตงโมถูกฆาตกรรม
มีความหวังมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ยว่าจะได้กลับมารื้อ
อยู่ที่ท่านอัยการสูงสุดท่านไพรัตน์คนเดียว คือความเป็นธรรมเนี่ยอยู่ที่ท่านไพรัตน์แล้วก็อยู่ที่พลังโซเชียลมีเดีย ผมอยากให้พี่น้องประชาชนร่วมกันทำบุญนะคนไทย77 ล้านคนเนี่ยช่วยกันทำบุญหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์ใช้พลังโซเชียลเนี่ยนะครับต่อสื่อมวลชนทุกช่องเนี่ย ในการ ทำให้ท่านอัยการสูงสุดท่านไพรัตน์เนี่ยนะครับ อำนวยความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมในการรื้อคดีครั้งนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วผมก็หวังว่าท่านทวีสอดส่องเนี่ยในฐานะกำกับดูแลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย จะอำนวยความยุติธรรมให้กับ น้องแตงโมเนาะแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่สุดอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งท่านก็ไม่ได้ขัดข้องท่านอัยการจังหวัดนนทบุรีท่านก็ไม่ได้ขัดข้อง เนาะอยู่ที่ว่า จะร่วมมือกันไหมถ้า ร่วมมือกันยังไม่สายครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ในกระบวนการยุติธรรม ถ้าหากไม่มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ แล้วก็กระบวนการต้นทางทำแบบนี้กระบวนการกลางทางทำแบบนี้จะมีอีกกี่ศพล่ะ ที่จะต้องเป็นแบบนี้เพราะคดีนี้เป็นคดีอัปยศของประเทศไทยคดีหนึ่งที่ได้มีการนำเรื่องบาดแผลน้องแตงโมเนี่ยไปเผยแพร่ที่ประเทศอเมริกาต่อหมอทั่วโลก ทุกคนยืนยันแล้วว่าบาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ในคำพิพากษาก็เขียนไว้ชัดเจน นะ
แล้วอย่างกรณีที่มีตำรวจที่เคยทำคดี 21 คนที่เคยฟ้องพี่อัดนะครับแล้วประเด็นตรงนี้มันยกฟ้องอยากจะพูดอะไรถึงเรื่องนี้บ้างกับกรณีถ้าเขาอยากจะเข้า
คืออย่างนี้ผมเคยฟ้องเขาที่ศาลอาญาทุจริตนะที่เขาไปให้อาจารย์ปานเทพ ไปดูเนื้อหาเลยครับ มันเป็นเพียงแค่ในชั้นตรวจคำฟ้องนะยังไม่ได้มีการสืบพยานแม้แต่ปากเดียวซึ่งพยานนี้ก็คือพยานชุดนี้แหละที่จะขึ้นไปสืบว่าตำรวจกระทำผิดกฎหมาย พอศาลอุทธรณ์เนี่ยกลับมาเขียนคำพิพากษาเนี่ยว่า อำนาจ ในการพิจารณาคดีของศาลทุจริตเนี่ย ไม่ใช่นะ เพราะว่าการที่ตำรวจมาแจ้งความผมดำเนินคดีผมเนี่ย ไม่ใช่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการ จึงไม่ใช่อำนาจของศาลทุจริตประพฤติมิชอบปปช.ก็มีหนังสือถึงผมนะ บอกว่าการที่ตำรวจเนี่ยแจ้งความผมนะดำเนินคดีกับผมเนี่ย เป็นการ กระทำโดยส่วนตัว แล้วก็ผมก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจ นะทำให้คดีนี้ปปช.ก็มีการ ยกคำร้องเนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการ จึงยกคำร้องสอดรับกับศาลอุทธรณ์ทุจริต นะประพฤติมิชอบกลาง ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า ไม่ใช่อำนาจของศาลทุจริตก็เหมือนว่าผมไปฟ้องผิดศาลน่ะ ต้องให้ผมเนี่ยไปฟ้องที่ศาลอาญา นะครับซึ่งขณะนี้ เรารอให้คดีถึงที่สุดนะครับเมื่อคดีถึงที่สุดเนี่ยผมก็จะมีการยื่นฟ้องตำรวจ21นายเนี่ยต่อศาลอาญานะครับแน่นอนเพราะถึงแม้คุณจะเอาคำพิพากษาของศาลทุจริตมาณขณะนั้นยังไม่ได้มีการพิสูจน์ความผิดความถูก หรือมีการเบิกความหรือมีการสืบพยานแต่อย่างใดเป็นเพียงที่คำพิพากษาเนี่ยนะมีการก้าวล่วงไปถึงการที่ระบุว่า เจ้าพนักงาน ไม่ได้ผิดแจ้งความเท็จแต่อันนั้นเป็นเรื่องของศาลทุจริตแต่นี่เป็นเรื่องในเมื่อคุณเขียนคำพิพากษามาแล้วก็มีปปช.ยืนยันมาแล้วมีหนังสือถึงเราแล้วว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ราชการและนั่นเป็นเรื่องของความผิดส่วนตัวก็มีอำนาจในการไปฟ้องใหม่ที่ศาลอาญาแค่นั้นเอง
พี่อัดคะถามนิดนึงในฐานะที่ แม่เขาก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ติดใจลูกปอลูกเบิร์ดแล้วเนี้ยมีการแล้วพี่อันมาเจอท่านอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับ ในส่วนของปอโรเบิร์ตเนี่ยเราทำอะไรเขาไม่ได้เพราะศาลมีคำพิพากษาแล้วเราต้องยอมรับความจริงก่อน นะเราไม่สามารถที่จะไปฝืนความจริงได้แต่แซนกับพวก ยังมีสิทธิ์ครับเพราะศาลยังไม่มีคำพิพากษา ต้องบอกก่อนนะ ถึงแม้เนี่ยจะมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ เราก็ไม่สามารถเอาผิดปอโรเบิร์ตได้เพราะศาลมีคำพิพากษาในคดีประมาทไปแล้วแต่แซนกับพวกเนี่ย ยังมีสิทธิ์ครับเพราะว่า เขาสู้คดี แต่คำฟ้องเนี่ยเป็นคดีประมาทเมื่อมีพยานหลักฐานใหม่ตามกฎหมายสามารถแก้ได้ครับ นั้นแซนกับพวกเนี่ยก็ต้องลุ้นแหละครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือที่ถือว่าลอยตัวไปแล้วคือทางด้านของคุณปอกับคุณโรเบิร์ต
คุณปอระเบิดไงรับสารภาพว่าประมาทไงแต่ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะข้อกฎหมายเพราะผมก็ไม่ได้ทนายความแต่เท่าที่ผมได้มีการศึกษาแล้วก็มีการสอบถามผู้รู้ด้านกฎหมายเนี่ย ในคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษาของนายแซนกับพวกเนี่ยสามารถแก้ไขคำฟ้องได้โดยอัยการสูงสุด นะครับเพราะเนื่องจากพยานหลักฐานใหม่ การรื้อฟื้นคดีเนี่ย กฎหมายเนี่ยระบุว่าต้องเป็นจำเลยเท่านั้น ในการรื้อฟื้นคดีแต่การรื้อฟื้นของผมครั้งนี้เป็นการรื้อฟื้นโดยใช้สิทธิตามกฎหมายเป็นอาญาแผ่นดินไม่ได้เกี่ยวกับแม่แตงโมแล้วนะเป็นเรื่องของอัยการสูงสุดเนี่ยที่มีการพบพยานหลักฐานใหม่มีพยานใหม่บุคคลใหม่มีวัตถุพยานใหม่ที่ไม่เคยใช้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมาก่อน เนี่ยอันเนี้ยรื้อได้ครับ
ตลอดระยะเวลา3 ปีมาเนี่ยคุณได้ติดต่อคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่เคยสนใจอยู่แล้วเพราะแม่เขาเห็นแก่เงิน นะเราไม่ได้สนใจเพราะว่ามีที่ไหนอะไปยกเลิกพยานสำคัญซึ่งคุณหมอธวัชชัยเนี่ยเป็นพยานสำคัญในคดีผมนะ แล้วก็เป็นพยานที่ศาลเชื่อด้วยว่า บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็ยังพิสูจน์เรื่องอะไรต่างๆได้อีกมากมายทั้ง GPS ด้วยนะแล้วคุณตัดเขาทิ้งได้ไง อย่างทำไมคุณไม่เอาพี่เอกพันธ์บริฤทธิ์อ่ะพี่ไทยอ่ะ ขึ้นศาลอ่ะจังหวัดนนทบุรีอ่ะ ทำไมคุณไม่เอาต่ายสายธารขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีต่ายสายธารก็ถูกยกเลิกนะ ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เดชายกเลิกเฉพาะหมอธวัชชัยนะต่ายสายธารก็ถูกยกเลิกนะ ไม่ได้เป็นพยานในคดีหลักที่นนทบุรีนะ ผมก็ถามอาจารย์เดชาว่าเป็นถึงเนติบัณฑิตเนี่ย ไม่รู้เหรอคำฟ้องเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมเลย ไม่รู้เหรอคุณหาเป็นทนายโจทก์ร่วมอ่ะ ทำไมคุณไม่ได้นำคุณแม่ให้ฟ้องอ่ะ ฟ้องเรื่องร่วมกันทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตายมาตรา290นะ ถูกไหม